สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับซันนะครับตอนนี้ซันอยู่ที่หัวลำโพงนะครับด้านหน้าของเรานั่นคือสถานีรถไฟฟ้ากรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีหัวลำโพงเหมือนกันนะครับอันนี้อยู่ด้านข้างนะวันนี้เราจะไม่ได้พามาชมหัวลำโพงนะแต่ว่าเราจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศด้านนี้เป็นคลองผดุงกรุงเกษมนะครับอันนี้คือคลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยจะมีการแบบว่า ปรับปรุงใหม่แล้วก็มีการ ทำให้สวยงามเนี่ยเห็นไหมมีป้ายฝั่งด้านนั้นด้วยนะครับเขาก็จะมีการปรับปรุงอยู่ประมาณหกเฟสนะ เฟสหนึ่งเฟสสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เฟสสองก็คือเอ่อของหัวลำโพงนะครับระยะ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ด้านนี้ไปดูด้านนี้กัน ไปดูด้านบนกันว่าสวยงามหรือเปล่านี่มีเรือด้วย ถ้าเรือสถานี เอ่อถ้าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ โอ้ อันนี้เรือไฟฟ้านะครับเขาจะเริ่มต้นจากสถานีหัวลำโพงเนี่ย ไปด้านหน้าก็คือถ้าใครจะเดินทางก็สามารถที่จะมาลงเรือตรงนี้ได้นะครับเป็นเรือไฟฟ้านะครับ ไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดู นี่ฝั่งด้านนี้นะครับที่เขาทำเสร็จแล้ว โอ้ โหดูน้ำสวยมาก น้ำใสมาก ใสกว่า มันใสกว่าก่อนนะแล้วก็สวยดู สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยฝั่งด้านนี้ทำเสร็จแล้วนะครับทุกคน มีตานี้ด้วยคลองผดุงหัวลำโพง สวยมากเลยดูบรรยากาศทุกคน นี่เลยนะครับเขามีแบบนำต้นไม้มาด้วยตอนนี้คือจะมีการปรับปรุงนะครับระยะทางรวม สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ เมตรนะครับแบ่งเป็นหกโซนได้แก่หนึ่งโซนตลาดน้อยนะครับระยะทางหกร้อยแปดสิบ เมตรสองโซนหัวลำโพงนะครับระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตรแล้วก็โซนสามโบเบระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรโซนสี่นางเลิงระยะทางเจ็ดร้อยเมตรโซนห้าสถานที่ราชการระยะทางเจ็ดร้อยเมตรแล้วก็โซนหกเป็นเทเวศระยะทางเจ็ดร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศกันนะว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้คือเขาก็จะมีการเพิ่มเติมการแก้ไขต่างๆนะเนี่ยมีการแบบนำต้นไม้เนี่ยนำต้นไม้ต่างๆมาวางด้านข้างนะครับแล้วก็นอกจากว่าจะนำต้นไม้ต่างๆเนี่ยมาวางด้านข้างก็มีการปลูกต้นไม้ด้านข้างนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มทางเท้าให้กว้างขึ้น ห้าถึงเก้าจุดห้า เมตรโดยปรับจุดจอดรถนะครับแล้วก็แนวกระถางต้นไม้เดิมออก เปลี่ยนพื้นที่ทางเดินให้เดินเล่นได้ออกกำลังกายแบบปลอดภัยแล้วก็มีทางลาดสำหรับผู้ใช้วีลแชร์คนพิการนะครับใช้พื้นที่ร่วมกัน อันที่สองก็คือนำราวกันตกเอ่อ ของ กันตกทรายเดิมออกเปลี่ยนเป็นราวกันตกใหม่ริมคลองที่มีความโปร่งแล้วก็กลมกลืนมากยิ่งขึ้นนะครับอันที่สามคือเพิ่มขนาดท่าน้ำให้กว้างขึ้นให้มีพื้นที่นั่งเล่นพบปะพูดคุยพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็อันที่สี่เพิ่มพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้ริม street tree นะครับอันนี้ให้เป็น street tree อันที่ห้าคือทำทางเดินลอดใต้สะพานกษัตริย์ศึกให้มีทางเดินข้ามไปฝั่งโบเบได้ปลอดภัยให้ทุกคนเดินออกกำลังกายได้อย่างดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เขาบอกว่ามันจะมีแบบว่าข้อมูลต่างๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างอันนี้คือจริงๆอ่ะเขาจะทำเสร็จเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือมันแบบเป็นเฟสแรกๆอ่ะที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะพามาเดินชมก่อนนะนี่เลยนะครับฝั่งด้านนู้นจะเป็นหัวลำโพง โอ้ แต่ดีอยู่นะนี่ ให้ทุกคนดู คือก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เอ่อมีการพัฒนาเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับอย่างน้อยก็เนี่ยเห็นมีต้นไม้ด้านข้างเห็นนะ มีไฟนี่ มีไฟ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่กว้างมากก็คือสามารถที่จะเดินได้สบายเนี่ยมีที่นั่งนะครับ มีที่นั่งพักผ่อนด้วย อืมอันนี้ก็เป็นจุด ให้มานั่งพักผ่อน นั่งแบบชิลๆอยู่ริมแม่น้ำได้นะครับแล้วถ้าอนาคตแบบริมน้ำตรงนี้ใสสะอาดนะมีสามารถเลี้ยงปลาอะไรได้อู้ พูดถึงปลาปลากระโดดเลยสามารถเลี้ยงปลาได้แล้วก็มานั่งชมปลาเหมือนแบบ เอ่อ ที่ <laughs> เขาชอบถ่ายรูปลงในโซเชียลกันในญี่ปุ่นนี่ตรงนี้สวยดี คลองผดุงหัวลำโพงนะครับจะมีตาแบบนี้ เป็นแบบว่า ฝาท่อระบายน้ำเหรอ เนี่ย มีเสาไฟ อยู่เนี่ยเพิ่งลงต้นไม้ไปไม่นานเลยนะครับอันนี้คือเพิ่งแล้วเสร็จไม่นานนี้เองนะครับ วันที่ซันมาถ่ายนี่คือวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นี่เลยอันนี้จากจุดท่าเรือหัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินชมบรรยากาศ โอ้ ประมาณอันนี้ประมาณพัน ประมาณพันสองร้อยเมตรนะครับ ครับมีลงต้นไม้ สวยอยู่นะคืออย่างน้อยอ่ะมันก็จะมีแบบริมน้ำให้เราเดินเล่นเนี่ยเนี่ยฝั่งด้านนี้ แต่ก่อนมันอาจจะไม่ได้กว้างขนาดนี้นะครับมันก็จะเหมือนทางฝั่งด้านนู้นนะฝั่งด้านนู้นเขาก็เป็นแบบต้นไม้เป็นแบบไม่ใหญ่มากแต่ฝั่งด้านนี้คืออันนี้คือพื้นที่เดินอ่าอันนี้ก็พื้นที่แบบนั่งเล่นออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ มาเดินเล่นกันได้ นี่เขาจะทำเป็นแบบขาวขาวเทาสีตัดกัน นี่มีลงต้นไม้ตรงนี้ด้วย นี่ลงต้นไม้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วด้วย โอ้นี่ทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับสวยดีนะทุกคน <laughs> นก อ๋อมีแบบว่า <laughs> มีอ่างน้ำอะไรเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยได้มีการแบบ อย่างน้อยก็จะเป็นเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพิ่มพื้นที่การออกกำลังกายเพิ่มพื้นที่ที่เป็นจุดที่ใช้ให้ประชาชนแบบมานั่งเล่นได้นะครับ ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นแบบเล็กๆนะพื้นที่มันก็จะเป็นเล็กๆเนี่ยอยู่ตรงข้างบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเดินไปเดินมาคือแค่สันแค่ไว้เดินแบบเดินไปเดินมาริมถนนนะตอนนี้ก็จะมีพื้นที่ให้เรามานั่งเล่นตอนเย็นได้มาออกกำลังกาย ตอนเย็นๆอากาศเย็นๆเนี่ยมานั่งแบบเล่นริมน้ำแบบนี้ได้นะครับจริงๆอ่ะกรุงเทพมหานครมีคลองแบบนี้เยอะมากเลยนะถ้ากรุงเทพมหานครทำแบบนี้แบบ ทุกคลองอ่ะ ฟินเลย ไปนั่งเล่นแบบได้ทุกที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เยอะมากเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการขยายตั้งแต่ ห้าถึง เก้าจุดห้า เมตรนะครับ ให้คนแบบว่ามาเดินเล่น พักผ่อนได้ นี่ยาวไปถึงนู่นเลยฝั่งด้านนู้นกำลังทำอยู่นะเนี่ยมีการก่อสร้างอยู่นะครับยังไม่แล้วเสร็จทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นแค่บางส่วนนะที่เราพามาเดินชม นี่คือคือเสร็จประมาณนี้เสร็จประมาณนี้ก่อนนะทุกคนจริงๆเขาจะทำยาวไปถึงนู่นเลยนะ ตอนนี้ก็เนี่ย ทำได้ประมาณนี้ แต่ว่าจุดที่ทำเสร็จแล้วก็สวยมากเลยนะ มันกว้างอ่ะมันกว้างแล้วก็เดินสะดวกสบายนะครับสามารถที่จะเดินแบบเดินเล่นเดินชิวๆได้นุ่น ดูซะก่อน ชิลมาก เดี๋ยวเราพาเดินชมไปต่อว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับอ๋อด้านนี้อันนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับอันนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่นะ เดี๋ยวเราอาจจะพาแบบเดินไปดูด้านนี้ นี่ มี พื้นที่การก่อสร้างเล็กๆอยู่ด้านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไป เดินดูด้านนู้นเดินต่อไปยาวๆเลยว่า พื้นที่เป็นอย่างไรบ้างมีการก่อสร้างไปถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือ ท่าเรือไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดู อ๋อนี่ จริงๆตอนนี้คือเขายังไม่แล้วเสร็จนะเพราะว่าเขาจะทำเสร็จประมาณมีนาคมนะครับมีนาคมหกห้านี่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้ก็พามาเดิน ดูบรรยากาศก่อนว่า เป็นอย่างไรบ้าง จุดแรก ที่เสร็จไป ตรงข้างหน้าอันนี้ก็เนี่ย มีการเหมือนทุบ ทุบทุบเหมือนราวกั้นอะไรต่างๆออกแล้วก็ขยายเป็นแม่น้ำออกไปให้กว้างขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ เนี่ยมีพื้นที่ในการใช้สอยมีการเดินอะไรเยอะขึ้น โอ้ นี่ ตรงนี้ก็เป็น ช่วงของการที่กำลังปรับพื้นที่นะครับปรับพื้นที่ให้กว้างขวางขึ้น รู้สึกว่านี้จะ เนี่ย ขยายพื้นที่ให้กว้างขึ้นแล้วนะครับ จากฝั่งด้านนู้น มันจะมีแบบ เป็นปูนยื่นยื่นออกไปเยอะขึ้นนะฮะ อันนี้ก็กำลังปรับปรุงดินอยู่เดี๋ยวเขาก็จะมีการมา เอ่อทำระยะทางนู่นไปถึงสะพานกษัตริย์ศึกเลยนะ ยาวไป อ่ะอันนี้คือเป็นอันเดิมนะอันเดิมเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน เนี่ย อันเดิมก็จะเป็นกระเบื้องประมาณนี้ นู่นฝั่งด้านนู้นเจ้าหน้าที่ก็กำลัง เร่งดำเนินการกันอยู่ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูแบบยาวๆไปเลยนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง หอม มัน เสร็จแต่ว่าเสร็จอาจจะไม่เยอะนะเสร็จแค่ตรง ด้านหน้าหัวลำโพง ไม่ไม่เยอะมากแต่ว่าสวย ทำเป็นให้เราเห็น เอ่อคล้ายว่าให้เราเห็นแบบภาพว่าถ้าทำเสร็จแล้วจะเป็นประมาณไหนนะครับสวยดีสวยดี ไปไปเดินดู เนี่ย แต่ก่อนมันก็จะ ป้ายรถเมล์นี่แต่ก่อนจะอยู่ตรงนี้เขาก็จะขยายเข้าไปทางนู้น ขยายแบบทางเดินกว้างขึ้นไปถึงนู้น ที่แรกอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยอยู่แค่ตรงนี้ อันนี้คือจะเป็นเลนจอดเอ่อเลนรถ ตอน ก่อนหน้าจะเป็นเลนรถตอนนี้เขาก็ขยายทางเท้าให้มันกว้างขึ้นนะครับ ก็อาจจะกินเลนรถไปหนึ่งเลนมะ อ๋อ แล้วก็ด้านนี้ก็ ขยาย เข้าไปด้านในอีก อ๋อตอนนี้ก็ ฝั่งด้านนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็เหมือน มีการทำ เนี่ยมีเททรายมีอะไรอย่างนี้ไว้นะครับ ด้านนี้น่าจะอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่นู่นฝั่งด้านนู้นเนี่ยทำได้เยอะแล้ว เหมือนเขาไปทำฝั่งด้านนู้นกันมากกว่านะ เดี๋ยวเราลองเดินไปถึงตรงนู้นแล้วเราก็ ข้ามไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ แล้วก็เดินย้อนกลับไปทางหัวลำโพงนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านหน้าของเรานั่นคือสะพานนพวงศ์นะครับ เออแล้วก็เอ่อฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์รถไฟนะครับแล้วก็เป็นอาคารบัญชาการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินชมเอ่อไปด้านหน้านะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ฝั่งด้านนู้นถ้าเราเดินไปเรื่อยๆนะก็จะถึงกระทรวงพลังงานด้วยนะครับ อันนี้คือ ตำรวจรถไฟ กองบัญชาการ ต่างๆของเกี่ยวกับรถไฟอยู่ด้านนี้หมดเลยนะครับ นี่เลยนี่เขาแบบปกติแล้วมันจะอยู่มีถึงแค่ตรงนี้นะทุกคน เนี่ย แล้วก็เขาก็ขยายพื้นที่ออกไปให้กว้างขึ้นนะครับก็คือเหมือนแบบขยายเลนออกไป <laughs> ให้มันกว้างเพื่อที่จะให้เรามาเอ่อไว้เป็นแบบ พื้นที่การออกกำลังกายแล้วก็พื้นที่สีเขียวเป็นสวนต่างๆนะครับ ด้านหน้าคือวัดเทพศิรินทราวาสนะครับ อยู่ด้านใน อืม นี่นะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ท่าเรือนะครับท่าเรือรถไฟฟ้านะครับ ท่าเรือยศเสนะครับ อ่าถ้าเราเดินไป อีกนิดนึงก็ตรงนั้นก็เป็นโบเบเป็น กระทรวงพลังงานอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเนี่ย เขามีข้อมูลอยู่ โครงการปรับปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษม ช่วงจากสะพานเจริญสวัสดิ์ถึงสะพานกษัตริย์ศึก พื้นที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับโดยสำนักการโยธากรุงเทพมหานครนะครับ แต่จะสิ้นสุดสัญญาวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะ ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม หกห้า นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ทำอะไรเยอะนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานนพวงศ์นะครับหรือว่าอยู่ตรงบริเวณแยกนพวงศ์นะครับนี่เลย ก็ ด้านหน้าของเรา มีเรือไฟฟ้า ของคลองผดุงกรุงเกษมนะครับจากหัวลำโพงนะครับ ต้นทางหัวลำโพงเนี่ยกำลังเดินทางไป อืม นี่นั่งชิวๆแบบ นั่งสบายๆ โอ้ไปแล้ว แต่เดี๋ยวเราไปทางซ้ายมือนะครับไปดูด้านซ้ายกันก่อนว่าด้านซ้ายเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ตอนขามาเรามาด้านขวามือนะครับเดี๋ยวขากลับเราไปทางซ้ายมือไปดูว่าเขาก่อสร้างถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้จากการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่าตรงสะพานนพวงศ์นะครับ เดินย้อนกลับไปเนี่ยอันนี้ก็ เริ่มมีการสร้างเพิ่มเติมแล้วเนี่ยท่าเรือนพวงศ์นะครับ เป็นท่าเรือของคลองผดุงกรุงเกษมนะครับเรือไฟฟ้า อันนี้ถ้าเราเดินไปนี่เรื่อยๆนะครับไม่ไกลมากเนี่ยก็จะถึงที่หัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูเลย เนี่ยเขาขยายออกมา ด้านข้าง เหมือน มันจะเริ่มตั้งแต่ห้าเมตรถึง เก้าจุดห้า เมตรนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ช่วงนะว่าแบบช่วงไหนที่เขาจะขยายให้ เอ่อห้าเมตรตรงไหนเขาจะขยายเป็น เก้าจุดห้า นะครับ นี่ กำลัง ก่อสร้างกันอยู่ อันนี้ก็จะเข้าเขตทางแบบ หัวลำโพงเลยนะ นู่นฝั่งด้านนู้นที่เราเดินไปก่อนหน้านะครับ ก็อันนี้คือยังสร้างไม่เสร็จนะตรงนู้นก็เริ่ม ทำ คันกั้นดินอะไรต่างๆเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห กว้างอยู่เนี่ยถ้าเขาทำเสร็จก็น่าจะสวยนะ ก็น่าจะสวยเหมือนเหมือนช่วงแรกที่เราเดินนะอันนี้คือเป็นแบบช่วงที่ทำเสร็จแล้วนะครับเหมือนทำให้ดูเป็นตัวอย่างอะ ระยะทางแบบประมาณหนึ่ง เนี่ย อันนี้คือ เอ่อกับเขาเรียกอะไรอะ ทางเดินทางเดินอันเดิมเนี่ยเขาก็ทุบ เนี่ยสีแดงๆเนี่ยตรงนี้เขาทุบ แล้วก็ ทำใหม่นะครับ โหยาวไปถึงนู่นเลย ฝั่งด้านนี้ทำได้เยอะอยู่นะ เหมือนจะทำด้านนี้เร็วกว่าอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า ฝั่งด้านนู้นคือ ยังทำไม่เสร็จแต่ว่าฝั่งนี้ เทปูนได้เยอะละ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไป อันนี้ก็จะเป็น ช่วงประมาณช่วงเย็นๆนะครับ เดี๋ยวอันที่เราบอกนะมันก็จะมีเป็นแบบ หก หกเฟสนะตัวนี้ก็จะเป็น ของช่วง หัวลำโพงไปถึงสะพานกษัตริย์ศึกนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เมตร เป็นเฟสที่สองนะครับ โห นี่ มี กระเบื้องมา ลงรอเรียบร้อยแล้ว เนี่ย นี่เนี่ย ฝั่งด้านซ้ายมือของเรานั้นเป็นหัวลำโพงนะครับทุกคนนี่เลย ฝั่งด้านนี้เขาทำแบบ ได้เยอะแล้วนะ สองฝั่ง อ่ะเดี๋ยวเราพาไปเดินดู ขึ้นด้านบนกันดีกว่า เดี๋ยวขึ้นตรงสะพานนะครับ ไปดูด้านนี้ นี่ด้านนี้ก็มี ทำได้เยอะแล้ว ก็จะมีแบบ เจ้าหน้าที่เขาก็ ปูพื้นต่างๆเรียบร้อยนะครับ มาดูฝั่งด้านนี้เนี่ยฝั่งด้านนี้ที่ทำเสร็จแล้ว ที่เราพาไปเดินดูอะสวยมาก คือมันก็กว้างขึ้นแล้วก็เดินสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปเดินดูนี้ คือด้านหน้าของเรานั้นหัวลำโพงนะครับ มีรถเมล์ด้วย โอ้ย จะตกมา นี่ เขาจะมี กระถางต้นไม้อยู่ เอ่อริมนะครับเป็นแบบเป็นที่กั้นไว้นะแล้วก็ด้านนี้ก็จะปลูกหญ้านะครับ แล้วก็มีเป็น เสาไฟ อ๋อ ฝั่งด้านนี้อาจจะไม่ได้กว้างเท่าด้านเอ่ออีกด้านหนึ่งนะ ด้านนู้นทางกว้างกว่านะครับ ด้านนี้คือพื้นที่เขาอาจจะได้ สูงสุดประมาณนี้ก็คือประมาณห้าเมตร ฝั่งด้านนู้นก็ประมาณ เก้าจุดห้า เมตรนะครับ มันก็ดีนะบรรยากาศมันก็ดีอ่ะก็คือเวลาที่ ก่อนหน้านี้มันอาจจะแคบกับแคบแล้วก็เดิน ไม่ค่อยสะดวกนะครับตอนนี้ก็กว้างขึ้นแล้วก็เดินง่ายขึ้นตรงนี้ก็สวยงามขึ้นถ้าต้นไม้ฝั่งด้านนู้นโต ก็อาจจะร่มรื่น มานั่งพักผ่อนอะไรต่างๆได้นะครับ ด้านนี้ก็ เสร็จเยอะแล้วเหมือนกัน ถ้าใครจะมาเดินชมนะครับก็อยู่ตรงกับ ตรงข้ามกับ ของหัวลำโพงนะครับ ถ้าออกจากหัวลำโพงมาเดิน มาด้านขวามือนะรถไฟฟ้าเดินออกมาก็จะมาเจอท่าเรือ เรือไฟฟ้า หัวลำโพงนะครับเนี่ยจะอยู่ตรงช่วงบริเวณนี้ที่จะเสร็จนะครับ อาจจะไม่เยอะมาก นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ไงที่เขาจะทำสำหรับคนพิการนะครับก็คือสามารถที่จะเข็นรถขึ้นมาได้ แต่ปกติมันจะแบบไม่มีทางแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือเป็นเข็นรถขึ้นไป แล้วก็มีทางเท้าสำหรับคนพิการด้วยนะ เนี่ย ก็จะเป็นปุ่มๆอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้คือเป็นปุ่มทางเท้าสำหรับคนพิการนะครับ แล้วก็นี่ ลงไปด้านล่าง สำหรับวีลแชร์ เนี่ยสำหรับทางวีลแชร์นะครับ อันนี้ก็เป็น หัวลำโพง นี่ อันนี้เป็นท่าเรือสถานีหัวลำโพงนะครับ ประมาณนี้ นี่เลย ด้านหน้านี้ก็จะเป็นภาพโครงการนะครับสำหรับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะโครงการก็จะประมาณนี้ก็จะเหมือนแบบให้คนพาสัตว์พา สัตว์ต่างๆมาเดินเล่นคนมานั่งอ่านหนังสือมีปั่นจักรยานได้อะไรเงี้ยนะครับก็คือพื้นที่ริมริมทางมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ บรรยากาศฝั่งด้านนี้ก็เป็นหัวลำโพง นี่บรรยากาศของท่าเรือหัวลำโพงนะครับ ไปเดี๋ยวเรา จะกลับ เดินทางกลับกันแล้วนะครับเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ